สวัสดีครับ มีหลาย ๆ คนอยากให้ผมมาหาตะวันฉายนะครับ นี่ครับผมมาหาน้องชายผมแล้ว น้องชายผมยังสบายดีนะครับ ทุกคน
ก็สยบข่าวลือครับจากปตทนี่แหละไปหาตะวันฉายที่บ้านนะครับแล้วก็ถ่ายให้เห็นว่าเฮ้ยน้องก็ยังอยู่สุขสบายดีนะครับแล้วก็สยบข่าวลือที่ว่าตะวันฉายนอนโรงพยาบาลยาวๆนะครับซึ่งตะวันฉายก็บอกเหมือนกันนะที่ผมไปโรงพยาบาลน่ะก็หลังจากชกเสร็จนั่นแหละครับผมไปนอนโรงพยาบาลเพราะว่าดูว่าเยื่อตาน่ะจะอักเสบเพราะว่าโดนต่อยที่ตาไปหนักๆเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับก็มีเสียงตามหาเฮ้ยตามมาตะวันฉายไปไหนตะวันฉายหายไปไหนไม่มีโพสต์อัปเดตโซเชียลต่างๆนานาเลยต่างกับอีกคู่คนนึงก็คือพี่โจนะพี่โจเองก็มีโพสต์ตลอดโพสต์ว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็ต่างกันก็เรื่องราวก็ประมาณนี้เพราะว่าจริงๆดราม่าที่โดนเป็นตะวันฉายโดนดราม่าซะเยอะเลยนะครับไม่ได้ไปด่ากรรมการอะไรมากมายนักดอกส่วนมากก็มาว่านักมวยก็เป็นเรื่องของกองแช่งอะไรก็ธรรมดานะครับเพราะว่าหลายคนก็จ้องที่อยากจะมีทั้งฝ่ายรักแล้วก็มีทั้งฝ่ายเกลียดเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับส่วนเราคลิปนี้ก็ถือว่านำมาให้หายแคลงใจกันแล้วกันนะครับเป็นคลิปจาก Facebook ของคุณปตทนะครับพี่ชายของตะวันฉายก็คือพวกลูกหม้อจาก Khaomuay เพชรรุ่งเรืองด้วยกันนะครับพอพูดถึง Khaomuay เพชรรุ่งเรืองแล้วก็อดคิดถึงไม่ได้นะครับพวกเก่งกาจพวกยอดปิตินะครับพวกปตทพวกตะวันฉายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตะวันฉายก็หายออกมานานแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเพชรรุ่งเรืองยุคเก่าๆก่อนที่จะเหมือนกับหายเงียบค่ายไปก็จะมีเก่งกาจนะครับมียอดปิติ2คนเนี่ยนะครับก็โอเคครับถือว่าเป็นข่าวๆที่นำมาฝากกันเดี๋ยวไปฟังในคลิปนี้ครับ
สุ่มสุ่ม
ใครบอกว่าเข้าโรงพยาบาลไม่จริงครับผมไม่จริงไม่จริง
ไม่ไปหาหมอจากวันที่ต่อยเสร็จไปหาหมอเยื่อตาอักเสบ
นี่ ใช่ไปหาหมอเฉยๆครับ ตอนนี้ไม่เป็นไรนี่ก็ซื้อ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
ทุเรียนมาฝากน้องชาย นี่ ชกเสร็จน้องชายก็ยังมีน้ำใจซื้ออะไรให้เนี่ย ผมยังไม่ได้เปิดนะ จะดูเปิดพร้อมกัน
อันนี้มันตัว original
นี่ไง
ใส่เทเล
Supreme Air Force ป่ะ
Air Force Supreme
เย้นั่นไงครับขนาด
Air Force Supreme
น้องชายยังอุตส่าห์ซื้อให้อ่ะ ดีใจมากโอ้โห
ขอบคุณมากครับพี่ที่มาช่วยอะ
รักเหมือนเดิมน้องยังไงใครอย่าไปสนใจนี่พี่อยู่ข้างเองเสมอ
<laughs> ครับผม รู้เรื่อง
ดูเรื่องของแท้